สวัสดีครับ วันนี้มีรถกระบะตอนเดียวตู้ทึบพร้อมวิ่งงานสำหรับใครนะครับผมที่ไม่อยากจะขับรถเกียร์กระปุกหรือว่าเกียร์ธรรมดา วันนี้มีเกียร์ออโต้มาแนะนำครับผมกับคันนี้เลย TOYOTA HILUX REVO เครื่องยนต์ 2.4 เป็นตัว Entry นะครับผมปี 2020 ก่อนจะไปชมรถกันนะครับฝากที่ตั้งร้านกันก่อนเลย ร้านของเรานะครับผมตั้งอยู่ที่ถนนเลียบวารีนะครับพี่อยู่ที่ถนนเลียบวารีซอย 30 นะครับผมอยู่ห่างจากสำนักงานเขตหนองจอกประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใครมาไม่ถูกนะครับผมติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยว่าจะเป็นที่เบอร์โทรนะครับผม 0827081116 นะ หรือจะเป็นที่LINE Official ที่ @td111 เลยนะครับผมเดี๋ยวมาดูรถกันเลยนะครับผมคันนี้บอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอน ขับได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะครับผมสะดวกสบายไม่ต้องมัวเหยียบคลัตช์ให้เมื่อยเท้ากันเลยนะครับผมกับคันนี้ TOYOTA HILUX REVO นะครับผมเครื่องยนต์ 2.4 เป็นตัว Entry เรียบร้อยแล้วนะครับผมปี 2020 ไฟแต่งมาให้เรียบร้อยนี่ ไฟหน้านะครับติดครบหมดเลยนะครับผม ไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีครบหมดพร้อมกับใบหน้าหมูป่าสีขาววิ่งได้ทุกบริษัทเลยนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลย ในเรื่องของสีคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ บอกเลยนะครับผมว่าสีอ่ะไม่ต้องทำอะไรแล้วนะฮะเราทำการขัดเคลือบเงาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนใบหน้าฝากระโปรงทุกอย่างแนบชิดสนิทหมดเลยนะครับผม ดูเลยดูเลย ชุดล้อแต่ง เป็นล้อแม็กเวลนะครับผม4ล้อเลยนะฮะพร้อมกับยางซูแม็กนะครับผมยางตัวนี้นะก็จะมีรหัสยางอยู่ที่ 255/50R18 นะครับ สวยๆแบบนี้ไปเลยนะเป็นยางสภาพดีๆใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะฮะซุ้มล้อด้านในไม่มีคราบสนิมขี้โคลนดินแดงแต่อย่างใดเลย คือลูกค้าเก่าดูแลดีมากและเรามาดูแลต่อนะครับให้ลูกค้าได้รถที่ใช้งานได้แบบสบายๆเลยนะครับไม่จุกจิกไม่ต้องไปซ่อมอะไรแล้วเราทำการจัดการให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นตั้งศูนย์ถ่วงล้อใส่บาร์กันสั่นนะครับผมล้อแม็กซีวงสีเส้นยางสภาพดีๆเอาไปเลยนะ ไฟเลี้ยวก็เอกลักษณ์ของรีโวเลยจะมี2ฝั่งนะครับผมเป็นไฟทับทิมอยู่ตรงแก้มซ้ายแก้มขวานะครับพร้อมกับโลโก้ Hilux สีโครเมียมคันนี้นะครับผมเป็นตัว Entry กระจกมองข้างนะครับผมจะเป็นสีดำนะครับไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะสีดำยางขอบกระจกคือเดิมๆนะ คิ้วกันศาสตร์จัดมาให้เรียบร้อยคิ้วกันศาสตร์นะครับตรงนี้ก็จะช่วยในส่วนของการระบายความร้อนนะฮะอย่างเช่นตรงนี้ นี่นะครับผมการระบายความร้อน เขาจะช่วยในเรื่องของ ถ้าเราเปิดกระจกตรงนี้นะฮะ จะระบายความร้อนและฝุ่นฝนจะไม่สามารถเข้าไปในห้องโดยสารหรือว่าห้องเครื่องได้เลยนะครับผมนี่ที่สวยแบบนี้เอาไปเลยเอาดูด้านในกัน กระจกออโต้นะครับผม นี่เซ็นทรัลล็อกนะครับผมปรับไฟฟ้าซ้ายขวาเลย ลำโพงดอกใหญ่ๆเลยนะที่วางแก้วน้ำมีมาให้ตรงนี้ก็จะเป็นพนักพิงนะครับผมเป็นตัว soft touch นะ นุ่มๆนะครับผมเป็นเอกลักษณ์ของ Revo อีกเช่นเดียวกัน นี่ดูสวยๆเลยนะฮะเกียร์ออโต้เบาะสามารถปรับได้นะครับผม นี่ หรือว่าจะปรับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปรับความสูงต่ำนะ ใช้งานได้ปกติเลยเบาะสามารถเลื่อนได้อย่างอิสระนะครับผมเกียร์ออโต้ คันนี้นะเกียร์ออโต้สวยๆนะครับจอกลาง touch screen นะครับแอร์เย็นมากมาพร้อมกับคอนโซลกลางนะครับผมแก้วน้ำวางได้2อันพร้อมกับนี่เลย เกะกลางนะครับผมวางของไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จแบต iPad โทรศัพท์ขนมนมเนยได้หมดเลยไมล์คันนี้อยู่ที่ 166,300 กว่ากิโลเมตรนะครับผมคุณลูกค้า สวยงามมากๆนะครับผมไมล์ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดเป็นรถใช้งานจริงนะครับผมเดี๋ยวให้ดูในส่วนของกระดูกงูเม็ดอาร์คนะครับ ขออนุญาตนะครับคุณลูกค้า นี่สีเดิมๆไม่มีผิดเพี้ยนนะครับผมรูเรียงสวยอยู่ครบนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะรถของเราไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำย้อมแมวกรอไม้ตัดต่อมาอย่างแน่นอนนะครับผมบอกเลย เพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับผมมาตรวจสอบคุณภาพรถมากถึง 274 จุดเลยนะให้คุณลูกค้าได้มั่นใจนะครับว่ารถของเรานะครับรถสวยคุณภาพดีนะครับลูกค้าเครดิตดีอนุมัติรถภายใน1ชั่วโมงรับรถกลับบ้านได้ภายในวันเลยนะฮะ ตู้ คันนี้นะครับจะเป็นตู้เชิงพาณิชย์นะครับผมเป็นตู้อลูมิเนียมนะตัดใหม่ตรงรุ่นพร้อมจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยนะครับผมตรงกับกรมการขนส่งทางบกเลยด้านในบุไม้อัดให้4ด้าน4มิลเลยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดู ก่อนจะพาดูตู้ดูส่วนของท้ายก่อน ตัวท้ายนะครับผมไฟติดครบทุกดวงเลยนะ นี่ไฟแต่งมาให้เรียบร้อยด้วย อันนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแต่งนะครับผมเป็นไฟท้าย LED ที่สวยแบบนี้ไปเลยนะครับผม ไฟแต่งเจ้าของเก่าแต่งมาสวยมากไฟเบรกตรงที่3พร้อมกับโลโก้ Toyota Hilux Revo นะครับคันนี้เป็นตัว NT Z Edition นะครับผมเดี๋ยวให้ดูในส่วนของนี้ก่อนเลย ไม่ใช่เราทาสีนะเป็นสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์สามารถแกะออกได้ถ้าแกะออกก็จะเป็นสีตามด้านข้างเลยแต่ถ้าแนะนำอย่าไปแกะเลยนะครับผมสวยด้วยแล้วก็ กันริ้วรอยด้วยนะ พร้อมกับยางสะท้อนแสงสีเขียวนีออนนะครับผมเดี๋ยวดูด้านในกันต่อเลย ด้านในคันนี้นะครับบอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะครับบุไม้อัดให้จริงๆและสวยงามจริงๆนะฮะ นี่ แม็กไลเนอร์สวยๆนะครับผม บุไม้อัดให้นะ สูง2 เมตร 10วัดจากตรงนี้เลยขอบกระบะถึงด้านบนนะครับผม วางของได้ไม่ต้องกลัวเลยว่าของที่อยู่ในตู้นะครับจะออกไปจะเอกับผู้คนด้านนอกนะครับผมระบุไม้อัดให้ส่วนตรงนี้ก็สามารถวางของได้อีกเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับพัสดุหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับ วางให้อีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมก็จะใส่ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเตียงตู้ไมโครเวฟทุกอย่างเลยนะครับผมที่คุณลูกค้า ใช้งานนะฮะ สวยงามจริงๆคันนี้ และฝาท้ายปิดง่ายนะครับผม แข็งแรง คันนี้นะครับผมคุณลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดสามารถออกรถที่ร้านเราได้นะเรามีบริการส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงหน้าบ้านส่งรถถึงหน้าบ้านอีกเช่นเดียวกันเหนือใต้ออกตกไปหมดเลย เครื่องยนต์ดีเซล ปี 2020 มาในราคาไม่ถึง 500,000 เกียร์ออโต้ราคาไม่ถึง 500,000 ปี 20 ชุดแต่งว่าจะเป็นไฟหรือว่าจะเป็นตู้หรือว่าจะเป็นล้อหรือว่าจะเป็นยางจัดให้ขนาดนี้แล้วบอกเลยว่าไม่มีที่ไหนให้เท่านี้มาก่อนเลยนะครับคุณลูกค้ามาดูส่วนของห้องเครื่องกัน ห้องเครื่องเดิมๆนะครับน้ำมันไม่ซึมไม่รั่วนะครับผมไม่มีแบบว่าสั่นคลอนจนน่าเกลียดเลยนะ นี่ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มแต่อย่างใดเลยนะครับผม น้ำมัน power หม้อน้ำ กรองแอร์กรองอากาศเปลี่ยนให้นะน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้ตามระยะเลยถ้าคุณลูกค้ามาซื้อเราก็เปลี่ยนให้ทันทีนะครับผมให้ฟรีนะแบตเตอรี่ลูกใหม่เอาไปเลยนะครับผมคันหน้าเดิมๆน็อตไม่มีการขยับนะครับผมนี่คันหน้าเดิมมากเดิมจริงๆนะครับคุณลูกค้าสวยๆรูกลมคมสวยนะครับผมคันนี้ นี่สติกเกอร์อยู่ครบนะ ฝากระโปรงเม็ดอาร์คที่สวยเลยฉนวนกันความร้อนก็มีให้นะครับผมที่สวยแบบนี้เอาไปเลยนะครับผมในราคาเพียง 469,000 บาทฟังไม่ผิด ลูกค้าฟังไม่ผิดเลยราคา 469,000 บาทนะครับผ่อนอยู่ที่เดือนละ 7,000 กว่าบาทเท่านั้นเองกับ TOYOTA HILUX REVO เครื่องยนต์ 2.4 ENTRY ปี 2020 คันนี้นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะผมติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้น้องเก่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดรถสวยๆที่มาแจ้งเตือนและรีวิวให้ดูใหม่ๆแบบนี้นะครับผมสนใจติดต่อมาได้เลยที่ช่องทางด้านล่างสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ